สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ช่องที่คุณติดตามเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ ร่วมกลุ่มรถออฟโรดและเทคโนโลยีด้านระดับโลกสำหรับวันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะเราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง รถออฟโรดที่มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยอยู่ในทุกอณู กับ 2026 Mitsubishi Jeep J5 รถที่หลายคนเรียกกันว่า ราชาแห่งเส้นทางสุดขั้ว จากค่าย Mitsubishi ที่ถูกพัฒนาใหม่หมดทั้งคันเพื่อให้แข็งแกร่ง ทันสมัยและลุยได้ในทุกสถานการณ์จริง ต้องบอกก่อนเลยว่า Jeep J5 เป็นชื่อที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน เพราะ Mitsubishi เคยผลิต Jeep ในช่วงปี 1950 ถึง 1990 สำหรับกองทัพและตลาดในญี่ปุ่นรถรุ่นนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องความอึด ความทนและการขับเคลื่อนที่ทรงพลังในเส้นทางฮฤโหด และในปี 2026 นี้ Mitsubishi ได้นำชื่อ Jeep J5 กลับมาชุบชีวิตอีกครั้งพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุคแต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นรถออฟโรดขนาดแท้ไว้ครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ต้องบอกว่ามันทั้งสวย เท่และทรงพลัง Mitsubishi Jeep J5 2026 ใช้แนวคิดการออกแบบใหม่ที่เรียกว่า Robust Heritage Design ซึ่งผสมผสานความแข็งแกร่งแบบจี๊ปดั้งเดิมกับเส้นสายเฉียบคมในสไตล์ Mitsubishi ยุคใหม่ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ขนาดใหญ่เสริมด้วยช่องดักอากาศดีไซน์พิเศษช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ดวงไฟหน้า LED Matrix รูปทรงเหลี่ยมเฉียบให้แสงสว่างชัดแม้ในทางเปลี่ยวหรือหมอกหนา กันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมแผ่นกันกระแทกเหล็กเต็มพื้นที่ มอบความมั่นใจเมื่อต้องลุยเส้นทางหินหรือดินโคลน ด้านข้างของ Jeep J5 จะเห็นเส้นตัวถังที่หนาแน่นและบึกบึน บ่งบอกถึงพลังและความแข็งแรงล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่หุ้มด้วยยาง all terrain ขนาดใหญ่ที่รองรับการขับขี่ในทุกภูมิประเทศได้อย่างมั่นใจ ส่วนด้านหลังถูกออกแบบให้ดุดันไม่แพ้ด้านหน้า ไฟท้าย LED แนวตั้งคู่พร้อมยางอะไหล่ติดท้ายแบบดั้งเดิมในสไตล์จี๊ปแท้ๆแถมยังเพิ่มไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ที่ดูเท่และปลอดภัยไปพร้อมกัน ในส่วนของขนาดตัวถัง Jeep J5 รุ่นนี้มีความยาวประมาณ 4.8 เมตร กว้าง 1.9 เมตร และสูงเกือบ 1.9 เมตร ระยะความสูงใต้ท้องรถมากกว่า 250 มิลลิเมตร ทำให้มันสามารถผ่านอุปสรรคได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหินลำธารหรือเนินสูง เปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศใหม่ที่ไม่เหมือนจี๊ปรุ่นเก่าอีกต่อไปห้องโดยสารของ Jeep J5 2026 ผสมผสานความหรูและความดิบได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าออกแบบในแนวขวางทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางและโปร่งตา วัสดุทั้งหมดเป็นแบบ soft touch ที่ให้สัมผัสดีและทนทานต่อการใช้งานหนัก เบาะหนังแท้เดินด้ายคู่สีแดงดำสุดสปอร์ต รองรับสรีระได้ดีแม้ขับทางไกล จออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay และการสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ Mitsubishi Smart Voice Assistant ที่สามารถสั่งปรับอุณหภูมิหรือเปลี่ยนเพลงได้ด้วยคำพูดง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 10 นิ้วที่สามารถปรับธีมได้ตามโหมดการขับขี่ มีทั้งโหมด Off-road โหมดที่แสดงมุมความเอียงมุมปีนและแรงบิดล้อแต่ละข้างแบบเรียลไทม์ เครื่องยนต์ของ 2026 Mitsubishi Jeep J5 ก็ถือเป็นหัวใจหลักที่หลายคนจับตามอง มันมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรพัฒนาใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 480 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII รุ่นอัปเกรดใหม่สามารถเลือกโหมดได้ทั้ง 2H 4H 4HLC และ 4LLC พร้อมระบบออโต้โหมดที่จะคำนวณแรงขับเคลื่อนอัตโนมัติตามสภาพถนน สำหรับสายลุย Jeep J5 ยังมีโหมดการขับขี่เฉพาะทางเช่น Rock Mud Snow และ Sand ซึ่งจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์ เกียร์และระบบเบรกให้เหมาะกับพื้นผิวนั้นๆ โดยอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องลุยในพื้นที่ยากลำบาก ช่วงล่างของ Jeep J5 ใช้ระบบ Double Wishbone ด้านหน้าและ Multi-Link ด้านหลังพร้อมคอยล์สปริงแบบ Heavy Duty ที่รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบปรับระดับความสูงแบบอัตโนมัติ ช่วยให้ตัวรถยกสูงขึ้นขณะออฟโรด และปรับลดลงอัตโนมัติเมื่อขับในเมืองเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อพร้อมระบบ ABS EBD และ BA เต็มระบบด้านระบบความปลอดภัย Mitsubishi ใส่มาให้ครบทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า FCM ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมมุมมองใต้ท้องรถ รุ่นท็อปของ Jeep J5 ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid 2.4 ลิตรที่ให้พละกำลังรวมกว่า 250 แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลถึง 60 กิโลเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงแต่ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารยังมาพร้อมฟังก์ชันสุดหรู เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก 3 โซนช่องชาร์จไฟ Type C และ Type A รอบคันที่วางโทรศัพท์แบบ Wireless Charging หลังคา Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่และระบบไฟ Ambient Light ปรับได้หลายสีตามอารมณ์ นอกจากนี้ Mitsubishi ยังให้ความสำคัญกับเสียงรบกวนโดยเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบคันและใช้กระจก acoustic glass ทำให้การขับขี่เงียบกว่ารถออฟโรดทั่วไปมาก พูดได้เลยว่า Mitsubishi Jeep J5 ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่รถสำหรับคนชอบลุยแต่ยังเหมาะกับคนที่อยากได้รถออฟโรดที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ขับในเมืองก็สบายออกทางไกลก็มั่นใจลุยป่าก็พร้อมไปทุกที่ ราคาคาดการณ์ของ Jeep J5 2026 ในตลาดเอเชียอาจเริ่มต้นราวๆ 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นดีเซล และอาจแตะ 2 ล้านกว่าบาทสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถที่รวมทั้งความแรง ความหรูและความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียว แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับการกลับมาของ Mitsubishi Jeep J5 รุ่นตำนานคันนี้ถ้ามีโอกาสอยากลองขับไหม คอมเมนต์บอกความเห็นกันได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RideRadar ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรถใหม่สุดพิเศษจากค่ายอื่นๆทั้ง Toyota Honda Isuzu และอีกมากมายมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า RideRadar จะพาทุกคนไปสัมผัสรถรุ่นใหม่ก่อนใครแน่นอน สวัสดีครับ